สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆ FC ทุกท่านเลยนะคะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวตุ๋ยพารวยนะคะ วันนี้เนาะแอดมินก็มีแนวทางลาวสตาร์ลาว VIP และลาวสตาร์ VIP มาฝากเช่นเคยนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า ทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดนะคะ เด็กอายุต่ำกว่า 18 ควรได้รับคำแนะนำจ้า เดี๋ยวเรามาสรุปผลวันที่ 7 กันก่อนนะคะลาวสตาร์นะคะ เลขที่ออกเนาะ759 และ 88 นะคะ 759 เลขเด่นไม่เข้านะคะ เลขกำลังวัน 9 เข้านะคะ ส่วนตัวเจาะ 59 นะคะ เข้าที่ชุดกันนะคะ 95 ตัวกลับเนาะยินดีกับเพื่อนๆที่หยิบยก 9559 ไปเป็นแนวทางนะคะ ส่วน 88 นะคะ 88 เจาะไม่เข้านะคะ ไม่มีเนาะมีแต่ 86 เนาะเพื่อนๆค่ะ อันนี้ก็หลุดไปนะคะ เลขกำลังวัน 8 มานะคะ ส่วนเลขเด่นวิ่งรูดไม่เข้านะคะลาว VIP จ้า 481 เนาะเลขเด่นเข้า 1 นะคะ481 เลข 4 เข้าและก็เลข 8 เข้าอีกรอบนะคะ ส่วนตัวเจาะจ้าตัวเจาะเนาะมีแต่ 14 15 และ 19 เนาะ81 เจาะไม่เข้าค่ะหลุดไปเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วน 84 นะคะ เลขกำลังวันมาทั้ง 8 และ 4 นะคะ ส่วนเลขเด่นหลุดไปนะคะ ส่วนตัวเจาะนะคะ 4884 ไม่มานะคะ หลุดไปเนาะเพื่อนๆจ๋าก็ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ส่วน VIP จ้า 304 นะคะ เด่น 0 เข้านะคะ เลขกำลังวัน 4 มาอีกรอบนะคะ และก็ 3 เข้าจ้า ส่วนตัวเจาะนะคะ 04 เนาะ04 เข้าเต็มๆจ้า ยินดีกับเพื่อนๆที่หยิบยก 04 เข้ามาเป็นแนวทางนะคะ ส่วนเลขล่างเนาะ44 จ้า 44 เนาะเลขเด่นไม่เข้านะคะ เลขกำลังวัน 4 เข้านะคะ ส่วนตัวเจาะก็หลุดไปจ้าเพื่อนๆจ๋าก็ขอโทษขออภัยด้วยเนาะตัวเลขอาจมีเข้ามีหลุดทุกครั้งนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมและรับฟังจ้า เดี๋ยวเราตามต่อวันที่ 8 กันจ้า วันที่ 8 เนาะนะคะ วันที่ 8 นะคะแอดมินได้นะคะ เด่น 0 นะคะ เด่น 0 นะคะ เด่น 2 เด่น 6 นะคะ และเด่น 8 จ้า ส่วนตัวเลขกำลังวันเนาะ เลขกำลังวันมี 0 นะคะ มี 3 มี 6 นะคะ มี 7 และ 8 ค่ะ ชุดเด่นนะคะ ชุดเด่นเนาะ 02 นะคะ ไปกลับทุกครั้งนะคะ 03 06 09 นะคะ 21 23 26 29 นะคะ แล้วก็ 64 65 นะคะ 67 84 นะคะ 85 และ 87 นะคะ ส่วนชุดกันจ้า ชุดกันเนาะ 89 นะคะ 59 91 นะคะ และ 71 จ้า ส่วนเลขตัวที่แอดมินจะเน้นให้เนาะ เดี๋ยวแอดมินเน้นให้นะคะ มีนะคะ 03 09 23 นะคะ 26 64 นะคะ 67 85 87 นะคะ ส่วนชุดกันเนาะ ชุดกันนะคะ มี 89 นะคะ 91 จ้า และ 71 นะคะ ถ้าชอบก็กดแคปหน้าจอไว้นะคะ ไม่ชอบก็ปล่อยผ่านไม่ว่ากันเนาะ ก่อนจากกันแอดมินก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะ ไปกลับทุกครั้งค่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปจ้า เดี๋ยวเราเจอกันคลิปหน้า สวัสดีค่ะ